ก็อยากกินแต่เป๊ปซี่อ่ะซื้อให้หน่อยไม่ได้ไง
ก็ได้ยินกันอยู่ว่าเขาต้องการกินเป๊ปซี่ทำอะไรกันอยู่ไปซื้อ
พี่แมนทำอะไรนักหนาเนี่ยพูดด้วยได้ยินบ้างเปล่า
ทำงานจะมายุ่งอะไร
ก็บอกแล้วไงว่าอยากกินช็อกโกแลตอยากกินเป๊ปซี่
เป็นเมนแล้วอย่ามางี่เง่ากินนู่นกินนี่อยู่ได้อยากกินก็ไปซื้อเองสิ
แล้วเวลาที่พี่ป่วยอ่ะพี่ยังอยากให้ปื้มดูแลซื้อนั่นซื้อนี่ให้เลยอ่ะแล้วเวลาปื้มไม่สบายตัวทำไมไม่ช่วยบ้างอ่ะก็อยากกินแต่เป๊ปซี่อ่ะซื้อให้หน่อยไม่ได้ไง
ก็ได้ยินกันอยู่ว่าเขาต้องการกินเป๊ปซี่ทำอะไรกันอยู่ไปซื้อ ไปซื้ออะไรไปตั้งห้าหกคนมานี่
A few moments later.
เป๊ปซี่มาแล้วค่ะ
เชิญไฮโซ
แค่นี้เหรอ
แล้วจะเอาแค่ไหนอะ
อยากได้แก้วใหญ่ๆอยากได้แบบเป็นขวดอ่ะ
ยังไม่พออีกเหรอ ได้อยากได้แก้วใหญ่นะใช่ไหมเอาแก้วใหญ่ๆมาให้ผมหน่อยเอาแบบบิ๊กเบิ้ม
เอาใหญ่ๆเลยนะคะ
ใหญ่ๆเลย
ใหญ่แค่นี้พอไหมคะ
โอ้โหเอาแบบนี้แหละไซส์นี้เลยนี่เอามา กินให้บ้าไปเลยโอ้โหโอ้โหยกไม่ขึ้นเอามายกหน่อยมายกหน่อยมามาไฮโซปลื้มมารับประทานเข้าไปไฮโซ
ใหญ่พอไหมคะคุณปื้ม
พอใจยังครับไฮโซปลื้ม
หลอดอ่ะหลอด
กระดกซีหลอดทำไมเล่าดูดเอา อ่าหลอด
ยังดีนะที่หลอดธรรมดาเนี่ย
กินชาติไหนจะหมดก็ไม่รู้ดูดิ
ชื่นใจอิ่มละอิ่มละสบายใจแล้วค่ะ
ฮะฮะอิ่มแล้ว กินยังไม่ถึงเศษเลยอิ่มแล้ว